ง
ว่า
เขาอยากกินเนื้อ
แวบ
โห พี่พี่น้องๆจ๋ามดมา มดมาเร็วมาก กินก่อนนะ อร่อย นี่เลยจิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม มาครับพี่มีเรื่องจะบอกย่างเนื้อเสือร้องไห้กันดีกว่านี่เลยพ่อครัว
โอ้
เนื้อเสือร้องไห้ค่ะทำไมจะต้องเป็นเนื้อเสือร้องไห้บอกหน่อย
อ่า ยาก ชอบ ไม่มีอะไรมากเลย
เนื้อเสือร้องไห้เนี่ยมันเหมาะกับการทำอะไรมากที่สุดถ้าเอามาทำกับข้าวอะ
ย่างย่างย่างดีที่สุดที่สุดแล้ว นี่นะครับ
พ่อครัวบอกว่าเคยกินเนื้อย่างแบบเป็นเนื้อเสือร้องไห้อย่างเงี้ยเป็นกิโลกิโลเลยกินได้คนเดียวด้วยนะไม่ชวนเพื่อนด้วยนะ
เพื่อนเพื่อนแล้วมันเปลือง
เสือร้องไห้ก็จะเป็นเนื้อที่ติดมันเยอะ
อืมนี่มันตรงนี้ย่างมาแล้วจะกรอบมาก
อืม
เราเราจะไม่ทำการหมักนะเดี๋ยวเราย่างเลยแล้วก็เราจะโรยเกลือเนื้อเสือร้องไห้เนี่ยมันมีรสชาติความหอมของมันอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้จะทำให้แม่บ้านกินมา
อ้าวลงลงเตาแล้วค่ะ คือไปที่ร้านขายเนื้อเนี่ยวันนี้ก็ไปตะเวนซื้อเนื้อกันมา เนื้อในหนองขาวเนี่ยไอเนื้อเสือร้องไห้เนี่ยเขาเหมาไปหมดเลย นี่ก็ไปขี่ไปซื้อขี่มอไซค์ไปซื้อกันยันดอนเจดีอะค่ะ ถึงได้มาไปถึงก็เกือบหมดแล้วนะเกือบไม่ทันเลยนะคะ
ใช่
รู้ไปว่าคนคนที่นี่เขาชอบกินกันมากอะ
มา นี่ไงมันจุกๆอ่า
นอกจากแบบว่าเนื้อเสือร้องไห้ที่เอามาย่างเนี่ย เมนูถัดมาที่มันทำได้อร่อยพอๆกันอะคือเมนูอะไร
ผัดเผ็ดใบยี่หร่า
วันหลังมาลองทำให้กินบ้างนะ
ได้ ทำที่บ้านก็ได้
ขี่รถไปซอยนู้นซอยนี้แล้วก็ไปเจอไอ้นี่มา เห็ดฟางถุงเนี้ยแปดสิบบาท เยอะมาก วันนี้ก็จะมีผักเอาไว้กินแกล้มกับเสือร้องไห้แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ
ใช่
ที่เอาไว้ทำน้ำจิ้ม วันนี้น้ำจิ้มจะเป็นแนวไหนคะพ่อครัว
มีทั้งน้ำจิ้มแจ่วธรรมดากับน้ำจิ้มแจ่วขม
ดีบัวเนี่ยได้แบบว่าสดใหม่จากในถุงมันเลยอ่ะ เขาเขาเฉือนจากในถุงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในถุงที่เป็นเหมือนถุงที่อยู่ในวัวก็เฉือนออกมาให้สดๆเลยอ่ะ สดแท้แน่นอน ต้องย่างแบบนี้นะคะ ก็คือ ย่างไปแล้วก็โรยเกลือไป โหน่ากินอ่ะ เขาอยากลองชิมสักหน่อยนึงอะตอนนี้เนื้อหมูราคาขึ้นเยอะมาก เนื้อหมูกิโลละร้อยหกสิบเจ็ดสิบเนื้อวัวที่ซื้อมาวันนี้กิโลละร้อยแปดสิบบาท เมื่อก่อนกว่าจะซื้อเนื้อวัวกินนี่ต้องคิดแล้วคิดอีก เพราะว่าเนื้อวัวราคาสูงกว่าเนื้อหมู แต่เดี๋ยวนี้เนื้อหมูกับเนื้อวัวราคาพอๆกันเลยเต้ง
ว่า
เขาอยากกินเนื้อ
แวบ
อันนี้เข้าวาก็พอละมั้ง
ฮะ
พอละมั้ง ไม่ต้องให้โดนไฟแล้วเลย เนื้อย่างหอมหอม ค่ะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวความเปรี้ยวเนี่ยจะเอาความเปรี้ยวจากมะนาวนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมน้ำไอ้นี่มา เอออะไรนะ
มะขามเปียก
เออ ไม่ได้เตรียมมะขามเปียกมา เดี๋ยวจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาว เดี๋ยวก็จะใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี้คั่วมาเองหอมเลย ใส่ข้าวเหนียวนะคะนี่ค่ะ ตามด้วยพริกป่น แล้วก็ผงนัวจ้า หั่นมะนาวแล้วก่อน เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีนะคะ
พอไหม
พอค่ะ เต็งชอบขมๆนะคะ ต้องแบ่งใส่ถ้วยแยกไว้ ขมๆใส่แค่ไหน
ใส่เลย
หมดเลยเหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
ใช่
โอ้มันจะ มันจะขมมากไหมอะ
ใส่เลย
นี่นะ ใส่หมดเลยนะ
จ้ะจ้ะ
นี่นะคะ ดีขม
นะ
ครั้งแรก ครั้งแรกการ การที่แบบน้ำจิ้มแบบขมอะ เคยกินเลย โอ้แอะ เอ้ย โอ้ เดี๋ยวนะ นี่จะบอกว่า มันขมมาก แต่ว่ามันมีกลิ่นอะ
แล้วมันก็จะมันจะหวานอยู่ในคอ
เหรอ มันมีกลิ่นของเนื้อวัวแบบหอมมากอะ
อืม
เออ เออมันแปลกว่ะ
อืม
แต่มันขม อืม
ลองกินน้ำนี่หวาน
เหรอ โอ้ขมจริง มันขมแต่มันไม่ได้ขมติดลิ้นขนาดนั้นเนาะ
อืม
มันเป็นขมแบบ โอ้ขมแบบมีเสน่ห์อะ
อืม
<laughs> ขมแบบมีเสน่ห์ กินน้ำแล้วหายเลย
มามามาเรามากินได้กันได้ละ มา เอาแม่บ้านเอาเลย
โอ้ เนื้อช่ำๆโห พี่พี่น้องๆจ๋ามดมา มดมาเร็วมาก เอาแล้วนะคะคำแรก
นี่นะ
กินก่อนนะ
ข้าวเหนียว
เนื้อเสือร้องไห้เหนียวอ่ะ
แต่หอม
อืม มันมันหอมมาก แต่นึกว่าต้องชิ้นเล็กกว่านี้หน่อย มันจะได้เคี้ยวง่ายๆหน่อย อย่างเงี้ยกับแก้มชั้นดีเลยใช่ไหม
ใช่แต่ตอนนี้เลิกเหล้าแล้วนะ
หนึบหนึบกรึบกรึบ
อืม
อร่อย <laughs> นี่นะคะผักคอสผักคอส
มีใบโหระพาปลูกเองฮะ
จิ้มน้ำจิ้ม อืม อืม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากอร่อย
เนี่ยเนื้อติดมัน นี่ มันเขาจะกรอบหอม
นี่แล้วถ้าแบบว่าขอกินแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย โรยเกลือก่อนหน่อยนึง โรยเกลือนิดนึงนะคะโรยเกลือไป เนื้อกับเกลือ บีบมะนาวตาม แล้วอย่างนี้บีบมะนาวตาม อืม มันสดชื่น อืม มันสดชื่นค่ะ มันให้ความแบบเราไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเยอะอะ
อืม
ต้องเดี๋ยวเขาทำให้กิน เดี๋ยวนิดนึง อันนี้ค่ะ ร้านนี้เขาไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยวอ่ะแต่ลอง
อืม อืม อร่อย แปลกใหม่เลย
แต่ชิ้นนี้ยังเคี้ยวไม่เข้าปาก <laughs> เคี้ยวเป็นหนังยางเลย นี่ใบสะระแหน่ปลูกเองนะคะงามๆเลยอ่ะ อร่อย
อ้วนแน่แม่บ้านอ่ะ
ถ้าเขาอ้วนจริงๆอะ
โอ้ยไม่มีปัญหาหรอก
เอาดีๆถ้าเขาอ้วนจริงๆอะ
ไม่มีปัญหา
แม่และและคิดนานนะ
อืมไม่นาน
อืมแมลงวัน
ลองไหม
ได้อืมสู้อยู่แล้ว มาเลยค่ะ
ขมขม
คมๆนะ หนึ่งสองสาม
ขมอำลำ มันไม่ได้ขมเกินหรอก
อืม มันต้องรีบเคี้ยวแล้วรีบกิน
อืม เป็นไงบ้าง
ไม่งั้นมันขมอยู่ในปาก อืมโอเคสบายมาก แต่ไม่กินดีกว่า <laughs> คำโตโต
<laughs> ถ้ากินนะเยอะ <laughs> ใช่ไหม วันนี้ได้กินสมใจอยากอะ
อุ้ย จิ้มพิษ
เอาเลย
จิ้มพิษ
เอาเลย มา
ไม่เป็นไรกินยิ้มแล้วต้องกิน
ใบโหระพาปลูกเองอร่อยมาก
อืมก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยขมเนี่ย
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ย
เริ่มกินแล้ว
ตั้งแต่คุยกันว่าจะทำคลิปด้วยกันเนี่ย ให้เต่งเป็นคนคิดเมนู ว่าเต่งอยากกินอะไร
ช่วงหลังแม่บ้านไม่คิดเลย <laughs> เราก็คิดไอ้สิ่งที่เราชอบกินอ่ะ
อืมก็เพราะว่านิงเป็นคนกินง่ายเตงชอบกินอะไรเขาก็ชอบกินเหมือนกันแหละเหนือยันใต้
น่า
ตะวันออกยันตะวันตกกินได้หมด
เดี๋ยวก็รู้
จริงๆนะเขาเขาเป็นคนกินได้ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวดูกัน
ไม่
ว่าคลิปหน้าแม่บ้านจะกินได้ไหม
ยกเว้นของป้า <laughs> ของป้าบางอย่าง
อืม เออมาแล้วว่ากินได้หมด อืม
อิ่ม
อีกทีดิ
อิ่มแล้วก็ลาเพื่อนๆดีกว่า
อืม
ฮะอิ่มแล้วก็ลาเพื่อน
โอเค เอาไปคลิป
ๆเอาปิดคลิปก็
อืมปิดไม่เป็น
ปิดดิ
ไม่เป็นเอาเลย
หูจะทำคลิปแล้วปุกปิดคลิป
เดี๋ยวก่อนดูเอาคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวปิดให้
<laughs> คลิปนี้ไปแล้วนะคะ
เออ ไม่กดไลค์ อย่าลืม กดแชร์กดไลค์และสับตะไคร้ด้วยนะครับ